ผักปลังยอดอวบๆแบบนี้เราก็เก็บกินได้แล้วนะคะเนี่ย เวลาเรากินเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าก้านอ่อนเราจะกินได้ทั้งก้านเลยก้านและผักใบสีเขียวนะคะอันนี้ใบอันนี้ก้านเวลาทางสาธารณสุขเขารณรงค์นะคะให้ให้เรากินผักเนี่ยเขาให้กินก้านและใบผักสีเขียวเนี่ยเวลาเราเก็บอันนี้ก้านอ่อนเราก็นำไปนึ่งหรือนำไปลวกแล้วก็กินทั้งก้านและใบผักสีเขียวเลยค่ะมีประโยชน์มากนะคะ เราก็เก็บเลย นี่ ตัดออกเลยนะคะเมื่อสักครู่ผูกเชือกใบตองไว้เพื่อให้ เอฟ ซี ดู ยอดได้ถนัดนะคะ ดูยอดได้สะดวกเพราะว่า เริ่มจะเลื้อยแล้วเนี่ย เริ่มจะเลื้อยอ่ะ เราก็ตัดออกมาเลย นี่เห็นไหมคะใบเดิม ใหญ่มากใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่าฝ่ามือของแม่มะลิซ้อนอีกเห็นไหมคะปลูกครั้งแรกใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้รอยหอยทากกัดกินค่ะแต่หอยทากเนี่ยไม่ชอบกินผักปลังเท่าไหร่เขาก็กัดไปตอนที่ช่วงอ่อนๆพอใบแก่แล้วเขาก็ไม่กัดแล้วเขาก็ไปกินผักชนิดอื่นนะคะ ก็ตัด ออกมาเลย เชือกก็เอาไว้ตรงนี้ละค่ะ เชือก กาบกล้วยนะคะก็เก็บไว้ตรงนี้
ยอดยอดของผักปลังแตกออกมาให้เก็บกินครั้งที่สองก็จะเอามาเกาะเนี่ยก็จะมาเกาะเกี่ยว เชือก กาบกล้วยไว้ อันนี้ก็จะตัดเลยนะคะ นี่ตัดเลย อันนี้ผูกแน่นไป ก็แกะได้นะคะเพราะผูกไม่ได้ซ่อนเงื่อนผูกไว้เบาๆ ดีมากเลยนะคะเนี่ยเชือกกาบกล้วย นี่ก็แกะออกเลยค่ะ อืมอืม แกะออกเลยเดี๋ยวค่อยผูกไว้ใหม่นะคะ โอ้โหใบร่วงออกเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ใบอย่างสวย เนี่ย แค่นี้ก็กินได้มื้อหนึ่งละแล้วคราวนี้ เวลาเราตัดกินนะคะ นี่เราก็ตัดตรงก้านอ่อน ไปกิน ก้านนี้เป็นก้านที่แข็งเราก็ไปปลูกใหม่ค่ะเราก็จะได้กินผักปลังที่ยอดอวบๆใบใหญ่ๆอย่างนี้ ตลอดไปนะคะต้องขยันปลูกใบแบบนี้ไม่ได้แก่นะคะเนี่ยใบอ่อนต้มกินได้ลวกน้ำพริกหรือว่านึ่งกินได้แต่ตัวนี้คือใบแก่แข็งโป๊กเลยอันนี้อ่อนอันนี้กินได้อร่อยด้วยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าใบผักสีเขียว อันนี้ก้านผักนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะ เอาก้านนี้ปักชำให้ เอฟ ซี ดูค่ะ